นี่ โอเคโอเค
OK OK。
มีคนลงเยอะแน่เลยตรงนี้
พรุ่งนี้เคอร์ฟิวเนี่ยพี่สี่ทุ่ม
เอ อ
Go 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 go
น่าเบื่อ
go
เอ้ยเอ้ย go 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 เอ้ย
go go hey four
เอ้ยเอาเอา
go go.
เย้ go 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 คือยังไงอะมัน
哦，对。
ผมเกิดมาผมก็แบบอายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ยผมเจอเคอร์ฟิวสองรอบไปเนี่ย
哇靠，兄弟，好多人！哦
โอ้
ถามถามรุ่นถามรุ่นแม่ผมรุ่นพ่อผมเขาจะบอกเจอเคอร์ฟิวแค่สองรอบรอบเดียวเอง
哦，twenty-five people，哦。
ผมเกิดมาเจอสองรอบแล้ว
กล้องเร็ว อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
อ่าวคิดว่าพี่คุยกับผมพี่คุยกับเกม แน่
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว พี่กล้องใช้ตัวไหนอ่ะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
อันนี้สีน้ำเงิน
เก็บ
คอนเฟอร์คาเอเคอร์ฟิวเหรอ
ติดกันติดกัน
ใช่พี่
เฮ้ยไปไปไปอยู่ใกล้เพื่อนเราดีกว่า
เลย เอ้ามันคือมาจั่งซี้บัดนี้
What? Go go go.
What to
Go go go. You go. Four four four.
อื ม
Go. Here here here.
โฟโฟโฟ
Go.
โอเคโอเค
โอเคโอเค
OK OK. 小心小心
นี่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 
เสี่ยวซิง
小心。
สีเขียวอันหนึ่ง
นะ อ่าพี่ก้องพี่ก้องใช้สีอะไรน้ำเงินเหรอ โอเคโอเค
คือทุกวัน
ไอตัวผมมันโดดหน้าต่างโดดประตูไม่ได้นะ
เฮ้ยมีมาแล้ว
哦哦哦，兄弟有人！
เอ้ยผม ผมอยู่ด้านหน้าให้ผมอยู่ด้านหน้าให้
打他！
สวย สวย
别笑话吧。
โดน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 ธนูยิง ผลักผลักอะกดผลักกดผลักมันอะ ธนูธนูธนูมันแอบอยู่ หันหลังหันหลังธนู
后面，我操！
วัด
后面
เดี๋ยว
โอเคกล้วยไหลกล้วยไหล
โอ้ย
มาซ้ำไม่เหรอซ้ำไม่เหรอโอ้โหโทษที
有用东西要呢？
ไม่ได้อยู่
你用开始升级吧。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Here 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 here.
ใส่แทงใส่แทง
เฮ้ย number four
เอา
โอเคโอเค I come.
No.
Yeah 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 I come I come I come now.
Come on, come on, come on.
I
ได้มอเตอร์ไซค์ได้มอเตอร์ไซค์
I take the car.
เดี๋ยวฟื้นฟูก่อน
มอเตอร์ไซค์เหรอมอเตอร์ไซค์ยังไม่เจอเลย
โอ้โหคนไทย สายมือเมื่อกี้วิ่งเลยมาแล้วอ่ะ
สายมือมีมอเตอร์ไซค์เหรอ
โอ้ตาย แล้ว
Come on here.
เอา
มองไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
นั่นน่ะวิ่งเลยมาน่ะ
อ๋อ
ไอ้เบอร์ไอ้เบอร์เบอร์สี่ใช้สีใช้สีอะไรเนี่ย
โอเค
ใช้บาบาเลียนไง
เบอร์เบอร์สี่สีเขียว
What？你们认识吗？一号。
โอ
สีเขียวสีน้ำเงินมั้ง
โอเคละกล้วยไหลละกล้วยไหลละ กล้วยห่ออะไรอ่ะ
OK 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 OK。
อ่ะอันนี้มันไม่มี
อ๋อ
OK。
ปืนเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายไปดิออกซ้ายออกซ้าย เออออกซ้ายวิ่งหาเพื่อนเลยซ้ายเลย
นะ เอาเพื่อนเราไปไหนแล้ววะนะ
เข้าหาเพื่อนเลยเข้าหาเพื่อนเลยข้ามสะพานไป
ได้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 อันนี้มันเป็นอะไรเกมอะไรเนี่ยมันไม่มีปืนเหรอ
เล่น ใช่ไอตอนนี้ไม่มีปืนมันเล่น พี วี พี มันเล่นสี่คน
มันเล่นตั้งนานแล้วมันไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่มันมันไม่รู้มันไม่รู้
อ๋อเพิ่งมา
Car, what the fuck? No car, car, car.
ไม่ไม่
โอเค
คาวิ่งช้าขี่มอเตอร์ไซค์เร็วกว่า ให้เก็บเจมสีของตัวเองอ่ะตัวเองใช้สีม่วงแต่เก็บของของของคนอื่นมามาด้วยเลยก็ได้
อ๋อ
Go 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 go.
อันนี้อันนี้สีเขียวเนี่ย
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายเออวิ่งไปเลย
สีสีเขียวเก็บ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 ให้ผมให้ผมด้วยสีเขียว
สีเขียว
ผมใช้สีเขียวสีเขียว
มันมีอยู่สี่อาชีพอ่ะ สี่สีสี่อาชีพ ของนายใช้บาบาเลียนไง
Come on, come on, come on, come on, follow me, follow me, follow me. Follow me, follow me. China number one.
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค กล้วยไหลกล้วยไหลละ
โอเค
Okay, okay, okay.
คุยอะไรวะ
You, you, you good, good, good job, good job. I'm number two. I'm number two. You number one. Okay. Number one, number one.
มัน พูดจีนได้เหรอไอ้ตัว นี้
Let's go.
ไอ้เบอร์ไอ้เบอร์ทูเอาว่ะมันเก่งว่ะ
Sorry, sorry, number two. I'm sorry.
I'm sorry I'm sorry
Number two, sorry, sorry. Number two.
บอกเป็นยังบอกเป็นยัง
Sorry, sorry, sorry.
งง
เออเก็บให้เพื่อนเลยนะเก็บสีเขียวให้เพื่อนฟาร์มแบท ฟาร์มเป็นไหม
Where you come to from?
ฮะ
ฟาร์มเป็นไหม
ฟาร์มก่อนเลยก็ได้
Uh,
ไอ
Singer, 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 are you now?
เออเก็บให้เพื่อนเลยสีอื่นนะ
Singer, are you now? Are you now?
แต่ของตัวเอง ใช้สี
Are you now?
เอาอะไรวะ
อย่าลืม
Happy gami ne,
โอ้ เยี่ยมสีขาว
happy ne, ne.
ฟาร์มหมดแล้วแถวนี้
เอ่อคราฟเป็น
Uh, Jackie Chan, Jackie Chan, Jackie Chan,
ไหม
ฮะ
are you now? Jackie Chan.
คราฟคราฟอาวุธเป็นไหมก็ดู ดู
Hoo ha, hoo ha, Chinese Kung Fu.
กดในช่องเก็บของดูว่าถ้าถ้าไอ้เจมเราถึงมันจะให้เราคราฟอาวุธ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
เก็บ
Go, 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 go.
เออไอ้ตัวนี้คราฟดาบให้เต็มเวลห้าก่อนแล้วมันจะได้
Ah, Chinese go,
มีคราฟ อาวุธมี
โอเคโอ
Chinese Kung Fu.
คราฟอ่าเลือดแล้วก็อ่า defense
ไม่ตอนแรกเล่นเล่นยิงอยู่ดีๆทีนี้มันมาหมวดนี้ไม่เคยเล่นสักที
สายป่าน
หมวดนี้มีให้ให้เล่นแค่หกวัน
สายป่าน
ควาย
สาย
อ๋อ
ควายควาย
ป่าน
เฮ้ยเงียบหน่อยเงียบหน่อยมึงเบอร์สามเบอร์สามเนี่ย
เงียบ
เออคุยอะไรไม่รู้
สายป่าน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 
โอเคโอเคกล้วยไหลล่ะ
สายป่าน不是，我是我是说สายป่านสายป่าน
อ๋อรีบไปรีบไปเลยว่ามอไซค์มันวิ่งช้าด้วยต้องรีบขับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะこんにちは。思密达思密达，韩国思密达。Here,
แล้ว
here, here, here. People, people, people. Two people. Two people.
วงไล่ตูดแล้ว
วงไล่ตูดเลย
I'm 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 a singer. Do you know? Do you know? I'm I'm a
เพื่อนเราใช้สีอะไรเนี่ย
I'm a singer and a dance. Do you know?
ผมก็ใช้สีม่วงอ่ะ
ปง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 
ตอนนี้สี ฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยผมใช้ไม่ต้องเก็บแล้วผมตายแล้ว
เฮ้ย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 
อ๋อ อันนี้สีน้ำเงินใช่ไหมสีน้ำเงินผมจะได้ไม่เก็บ
อ่าสีน้ำเงินไม่ต้องเก็บแล้วเพราะว่าสีน้ำเงินตายแล้ว
ไปบ้าน
สีเขียวเป็นสีตัวฮิว บาบาเลียน อ่าพาลาดินพาลาดินพาลาดิน
อ๋อ go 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 go
Do you know? Do you know Happy number one? Number one. Happy, Happy, Happy number one. Do you know? Do you know?
โอเค
no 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 no
I give you
Happy,
ทิ้งทิ้งสีเขียวเขียวอ่า
Happy.
สี เขียวสี
Okay, give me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 .
สีสีสีน้ำเงินของใครอ่ะ
你们个红菜啊！
ของของ ของเพื่อน
สวัสดีค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hey, number four, give you, give you, number four.
What?
Give you,
นี่เดี๋ยวทิ้งให้
give you, give you.
Oh, thank you, thank you.
Go.
ไป
Okay, okay. You go, you go.
ตัวแทงตัวแทง
你妈，你妈妈，哎，操你妈，你也学。
ด่าแล้วด่าแล้ว
苦涩的小黄花，从出生那年就飘着，从年的荡秋千，从飘飘到现在。
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหารถหารถรับเพื่อน
哦，对，哆来咪嗦，
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมารับ
哆来咪发嗦拉西。
อืม
Oh, you go, you go, you go. I'm, I'm, I'm run, I'm run, run.
น้ำวันน้ำวัน
Car, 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 car. Do you know car? Follow me.
เออ
You car, you car, you go, you go, and the and the car and the and the me. Okay. Rap, rap, happy rap. I'm I'm a happy man.
โอเคโอเค
มันบอกโอเคโอเคคุยอะไรล่ะ
มันอะไรอะพูดแบบ
<laughs>
Go go go!
นี่โกโก
Oh, people people wait me. 我有一只小毛驴，我从来也不骑。
เก็บเก็บเลยเจมมัน เก็บไว้เลย เก็บไว้ให้เพื่อน
有一天我心血来潮骑着
อ้าว ทำไมบ้านหลังนี้มันเป็นอย่างเงี้ย
钢机。
โดน โดน โดนอ๋อ
ไปบ้านไปบ้าน Go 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 go! You go you go you go! No enemy no enemy! You go you go you go! Okay, go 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 go.
มันจะหมด
Okay, I'm a I'm a singer. Oh, I'm a singer. I'm a singer. Go go go. I'm a singer. Happy singer. Happy. Rock. Let me. Who I 心没那些飞要 to go 啊。 Hey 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 motor motor. I'm a I'm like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  a motor.
เอาไปดิเอาไปดิ
Hey. Okay, go.
ทำไรมอโต้
我有一只小毛驴，我从来也不骑。
เอ้ยสีเมามาแล้วบอกว่า
有一天我心血来潮
ตอนแรกที่เล่นด้วยกันกับมันมันก็ไม่อย่างนี้นะ
骑钢机。
อ๋อไม่ชวนมันมาเหรอ
에 촌나마 나
ไม่ไม่ ตอน
사이반 사이반 헤미나나나 한거니나 습니다.
เฮ้ย
코코나사와 한거습니다.
มันไม่ใช่คนไทยนี่หว่าเรียน
สายบ้าน
เพื่อน
สายบ้าน
เกาหลี
ไปบ้าน
หูจะแตกแล้วเนี่ยใส่ป้านใส่ป้าน
Go สายบ้านอังกอสมิดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอังกอสมิดา
ชอบมีมา
มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสายบ้านอังกอสมิดาโคโคมาสวา우리와 하이도와 우리와 하이도왕 예 하이도왕 Please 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 come on come on come on here give me give me
เอาไม่เก็บสีเขียวให้
Oh people and the
ไม่เก็บ ไม่เก็บสีเขียวให้เพื่อนด้วยล่ะ
อ้าวลืม
people and the two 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 zero zero two zero zero two zero zero
เปิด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 อีก ห้องนึงดูอ่ะ
four people four people two hey hey hey
เฮ้ยมันมา
one one seven zero one seven zero one people car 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 do you know car
เอาบอยไม่เก็บอ่ะสีเขียวอ่ะ
car
ไหนอะ ไหนอะ
one car
เอ้า เป็นขั้นท้ายไปกิน
下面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 在下面开车打他们。
เราไปขอสีเขียวกับเพื่อนเลย
เดี๋ยวล่อ
Hey, hey!
นะเบอร์ไหน
ไอ้ไอ้
Oh, whoa, here! Here!
เออ
โอ้มาแล้ว
What the fuck?
โยนไฟโยนไฟ โยนไฟให้เพื่อน
Oh,
ร้อย
oh, sorry. Oh,
โยนไฟให้เพื่อนโยนไฟให้เพื่อน
no, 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 what the fuck? What the fuck? What the fuck? Oh, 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 shit, what the fuck?
ตาย
Sorry, sorry, no, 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 sorry, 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 sorry.
กดผักเออ
I'm sorry, I'm sorry. Okay, I'm sorry.
sorry
<laughs> It's okay.
ออกออกเลย
sorry sorry รำคาญมันที่ไหน
เออ shut up เมื่อกี้ลืมพูด
ชัดนะ บอกแล้วไปมันควายเอ็ดจบละ
จบแล้วเหรอพี่ เดี๋ยวผมขอยิงสักห้าตัวกับพี่แป๊บนึง
งั้นไปก่อนสักแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงอาเขตอยู่พี่
เอาแล้วจะเล่นเกมนี้ด้วยหรือยังไงหรือจะให้เปลี่ยน
เกิดดิมาดิมา
ไม่ผมอาอาเขตอยู่
ใช่อยู่
อาเขตอยู่ขอยิงห้าตัวผมออกเลยพี่แป๊บนึง
นะเดี๋ยวผมไปขี้ทีได้ไหมงั้น
อ่าได้พี่พี่มาบอกพี่มาปุ๊บผมออกเลย
ไปขี้ล้อเลย แป๊บ <laughs> ขี้ล้อ
เออ
อุ้ยอุ้ย
รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก โอ้ ท่านผู้ชมเป็นแสนอีกแล้ว
พี่ก้อง
ครับผม
รอพี่บอยแป๊บนะพี่
อืมรู้รู้พี่ปอยเขาไปทำธุระส่วนตัวอยู่ ข้าศึก
ผมกำลังผมกำลังอาเขตมันมันเลยพี่แป๊บนึงรอพี่บอยก่อน จะจบแล้วผมผมอะ
อืม ไปตั้งตรงไหนวะ